รถยนต์ไฟฟ้า Changan DEEPAL SO7 Changan DEEPAL SO7 ครับ มาพบกับ EP ที่ 9 เกี่ยวกับการตั้งค่าครับ ไปที่การตั้งค่ากันเลย หัวข้อที่ 9 นะครับ เป็นหัวข้อเสียง มีอะไรกันบ้างไปดูกันครับ ตั้งแต่อันแรกเลยนะครับ คือระดับเสียงแจ้งเตือนนะครับ ก็เป็นการเลือกระดับเสียงต่างๆ แจ้งเตือนต่างๆ ว่าจะเอาต่ำปกติหรือว่าสูงครับ และการปรับคุณภาพเสียงตัวนี้เป็นการปรับคุณภาพเสียงเพลงนะครับ ที่ภายในรถนะครับ ขนาดลำโพงนะครับ เป็นลำโพงของพรีเมียมนะครับ มีทั้งหมด 14 ตำแหน่งนะครับ ในตัวรถของ DEEPAL นะครับ และยังมีลำโพงด้านนอกอีก 1 ลำโพงนะครับ เป็นทั้งหมด 14+1 นะครับ ต่อไปเป็นการปรับระดับของเสียงมัลติมีเดียนะครับ ปรับระดับเสียงในการโทร ปรับระดับเสียงนำทาง ระดับเสียง ระบบสั่งงานด้วยเสียงนะครับ ต่อไปเป็นระดับเสียงการเตือน ตัวนี้เป็นเสียงแจ้งเตือนคนเดินถนนที่ความเร็วต่ำนะครับ ก็คือเป็นเสียงสังเคราะห์ ซึ่งจะดังอยู่ด้านนอกเมื่อรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยความเร็วต่ำกว่า 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงลงไปนะครับ ก็จะมีเสียงแจ้งเตือนคนเดินถนน ซึ่งสามารถเลือกได้ 3 เสียงนะครับ เป็นเสียงความในของท้องฟ้าแบบไหน นี่คือเสียงความในของท้องฟ้านะครับ จังหวะช้าๆ เสียงล่องเรือสำราญระดับเสียงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปรับระดับเสียงของเสียงความเร็วต่ำเนี่ยครับประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นลดเสียงลงเมื่อเปิดประตูนะครับ ถ้าเราเลือกใช้งานแล้วเมื่อเปิดเพลงนะครับและเราทำการเปิดประตูเสียงก็จะปรับลดลงก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นลำโพงภายในรถ ลำโพงภายในรถเราก็สามารถเลือกแบบกระจายเสียงให้เฉพาะคนขับ ซึ่งจะ ดังอยู่ที่พนักพิงศีรษะ ของคนขับนะครับ2ตำแหน่งนะครับ2นะครับ กระจายเสียงรอบคัน ตัวนี้ก็จะลำโพงออกทั้งหมด 14 ตำแหน่งรอบคันเลยนะครับ ปิดเสียงบริเวณพนักพิงศีรษะก็จะ ลำโพง 14 ตัวเนี่ยก็จะดังทั้งหมด 12 ตัว รอบคันแล้วก็ปิดเฉพาะพนักพิงศีรษะนะครับ ตัวนี้ก็ปรับความสมดุลซ้ายขวานะครับของเสียง เมื่อเลือกเสียงกระจายรอบคันแล้วนะครับ ทีนี้ เฉพาะเสียงการโทรหรือเสียงนำทาง อันนี้จะให้ออกผ่านพนักพิงศีรษะหรือไม่อันนี้ก็เราก็มาเลือกกันนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกเลยลำโพงภายนอกนะครับ ภายในมีลำโพง 14 ตำแหน่งลำโพงภายนอก 1 ตำแหน่งนะครับ เมื่อเปิดใช้งานลำโพงก็จะไปดังอยู่ที่ด้านหน้าล้อซ้ายนะครับ ต่อไปก็เป็นเสียงสัมผัสหน้าจอนะครับ นี่ เสียงล็อกรถนะครับ เมื่อกดล็อกรถ2 ครั้งนะครับ เสียงแตรก็จะดัง ถ้าเราไม่ชอบก็ปิดไว้ได้นะครับ เสียงทักทายจากนอกรถนะครับ มี3เสียงให้เลือก เมื่อเราปลดล็อกรถแล้วนะครับ ก็จะมีเสียง ทักทายเสียงดาว เสียงแสงเสียงป่านะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ ก็จบกันไปกับ EP ที่ 9 นะครับ เกี่ยวกับหัวข้อเสียงนะครับ สนใจรถยนต์ไฟฟ้า DEEPAL สุวิทย์มี่ DEEPAL S1 ขอนแก่น 0944157358 ขอบคุณครับ